าาตอนนี้เป็นยังไงรู้สึกแบบรู้สึกนี้เลยรู้สึกก็เออดีใจค่ะเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมแบบสมชื่อค่ะใช่ค่ะยิ้มได้เต็มที่อังหร่ายยิ้มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วนะคะจร<ง>ะบวนกคะที่ทางแม่ตังโมอาจจะยื่อนอคดีไหมไม่ค่ะก็เราก็ทำหน้าที่ของเราไปถ้าเกิดท่านยืน่นเราก็สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในวันนี้ได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้างไหมครับกับทางคุณแม่ครับ อ,อ๋อ,อก็มีบอกว่าคิดถึงแล้วก็กอดกันค่ะคุณแม่ได้พูดอะไรด้วยไหมคะพูดค่ะคุณแม่ได้เราพูดจะทำไม่ได้คุณแม่พูดอะไรหนะพี่ตุ e. ๋ยจำไม่ได้เหมือนกันโมดตื่นเต้นผลการพิพาษาคุยกันยาวไหมคะหรือว่าไม่ยาวค่ะมีอะไรตอนนี้ที่แบบอยากบอกกับใครก็ได้หรือว่าอยากอะอะไรมีค่ะก็เออตอนนี้ก็รอชมรอติดตามคอนเทนต์ของบ้านพาทิตอยู่นะคะว่าเขาจะไปในทิศทางไหนต่อเพราะว่า วันนี้ที่ศาลยกฟ้องอะค่ะศาลท่านก็ออชี้แจงถึงเหตุผลว่าอะไรคือสาเหตุทำไมถึงยกฟ้องละเอียดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าศาลยกฟ้องเพราะว่าเป็นคดีประมาทไม่ใช่คดีฆาตกรรมคุณลุงอัดอย่าเข้าใจผิดนะคะมาศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะพูดทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปในทิศทางที่มันไม่ถูกต้องนะคะใช่ค่ะ3ปีที่ผ่านมาน่าจะพูดพอแล้วนะคุณลุง แต่ก่อนหน <gaze> ้า <tamam> นี้หรือเมื่อวานนี้ทางคุณประเทศเองก็บอกว่าต่อให้วันนี้ผลออกมาเป็นยังไงแต่ว่าทางนั้นเขายังเดินหน้ากันต่อเนี่ยค่ะเดินต่อไปไหนอะคะก็ที่ผ่านมาก็เห็นเดินเราได้อะไรไหมอะคะพูดเก่งทําให้เก่งให้ได้อย่างพูดก็ดีค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทาอะไรพวกเราไม่ได้เลยนี่คะนะคะค่ะจะรออะไรกับคนไทยของประทบ้างไหมคะอ่าไม่มีแล้วค่ะบอกมาสามปีแล้วค่ะวันนี้มันเป็นการกดล้อโดยในใจเราด้วยไหมคะ บทล็อกในใจที่ผ่านมาเราก็รอคอยค่ะตัดสินของศาลมา่งก็นิดนึงค่ะไม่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 ใช่พอย n ์พอย n ์หลักค่ะที่ point หลักๆเลยก็คือรอติดตามคอนเทนต์ว่าเขาจะไปทางไหนต่อบ้านพระอาทิตย์นะคะอันนี้คือมีปัญหาเราเันมาประมาณ4ี่ห oui> ้าเดือนแล้วเนอะพี่ต nope ุ๋ยบอกบอกตรงๆว่ารําคาญค่ะชายจะบอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันก็โกหกเนาะคือมีคนออกมากล่าวหาเราพูดเท็จเกี่ยวกับเราไม่มีใครไม่มีใครชอบหรอกค่ะ ใช่แต่ก็อย่างว่าแหละเขาเป็นสื่อมวลชนมีทักษะด้านการพูดไม่แปลกแต่ทําให้ได้บ้างก็ดีอะค่ะหมายถึงว่าจะฟ้องกลับหรือว่าทําอะไรกับใครเพิ่มไหมคะไม่แล้วค่ะมาศาลจบได้ก็น้อพี่ตุ๋ยนาอเหนื่อยต,อต้องดูก่อนครับว่าจบไหมยุติไหมความเสียเกิดขึ้นต่อเนื่องใหมนะครับเพราะวจริงๆแล้วสิทธิ์มันมีอยู่ถ้าคุณแม่บอกว่าจะขอคดีแล้วแต่เลยค่ะ,คะถ้าคุณแม่เห็นสมควรก็แล้วแต่ท่านค่ะ อพอจะจำได้หรือยังคะว่าวตอนที่แม่สื่อสารอะไรมาบ้างเมืม่อกี้จำไม่ได้เลยก็แค่กอดกันแล้วบอกคิดถึงแค่นั้นละคะ่ะไม่ได้<ห><ห>มีอ,อะไร<น>ะสั้นบอก <นะ S 2> ค่ะจากคอนเทนต์ของบ้า,านพักที่ผ่านมาในช่วงสี่ห้าเดือนนี้ยังไม่มีแผนที่จะของตัอืมไม่อยากไม่อยากจะยุ่งอะไรขนาดน,นัน้นเพราะว่าสุดท้ายเราก็ทําอะไรพวกเราไม่ได้อะ่ะเนาะเขาอยากจะพูดอะไรให้เขาพูดเลยพูดเก่งอะไรเก่งก็พูดต่อไปคะ่ะ อย่าทำอะไรเลยค่ะไม่เกิดประโยชน์แล้วถ้าเขาไม่หยุดนะคะก็พูดต่อไปค่ะเรื่องของเขาก็อย่างที่บอกครับถ้าไม่หยุดความแสยเกิดก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูนะครับส่วนทนายในรายละเอียดส่วนหนึ่งของตุลาการระบุว่ามันไม่มีพยานหลักฐานที่เห็นเหตุการณ์บนเรือเลยเนี่ย มันทาให้เรารู้สึกคลายใจหรือว่าคลายกังวลในการต่อสู้ชั้นอนนุทธรณ์ไหมต้องใช้คํานี้ครับที่สารท่านวินิจฉัยเนี่ยคือว่าไม่มีประจับพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับแต่ท่านวินิจฉัยจากพยานแวดล้อมที่น่าเชื่อถือนะครับน่าจะเป็นกรณีนั้นครับแสดงว่าในการชั้นอุทธรณ์เนี่ยก็ไม่ได้หนักใจก็ไม่ไม่ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการครับตรงนี้ก็ถือ,ถอว่าในส่วนของหลักฐานที่ว่าจะมีใหม่หรือไม่อย่างไรเนี่ย เชื่อว่าไม่น่ามีใหม่ครับเพราะว่าท่านวินิจฉัยไว้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับคำพิพากษาละเอียดมากท่านใช้เวลาอ่านเนี่ยสองชั่วโมงครึ่งนะครับละเอียดมากพูดง่ายๆว่าปิดทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยต้องบอกแบบนี้เลยครับครับถือว่าเป็นวัคทองเลยที่ในการชี้ให้เห็นเลยว่าคุณไม่มีประจักษ์พยานในเหตุการณ์บนเรือมาจะพูดว่าคานั้นว่าไม่มีคืออย่างนี้ฮะประจักษ์พยานคือคนทั้ง ไม่มีประจักษ์พยานบุคคลอื่นแต่เป็นคนบนเรือทั้งหกคนฉะนั้นท่านก็จะวินิจฉัยจากพยานไว้ล็อคอื่นที่น่าเชื่อถือนะครับ <Okay. S 1> ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจัก,กองพิสูจน์หลักฐานจากที่ตำรวจเขาเก็บทั้งหมดเนี่ยใช่ทั้งหมดเลยครับที่ท่านหยิบม,มาวินิจฉัยแสดงว่าแนวทางการต่อสู้ในเรื่องของการที่เราไม่ได้ขับเรือแต่พี่เป็นเพียงผู้โดยสารน่ไม่ได้เป็นเหตุประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตถูกต้องครับอันนั้นก็นส่วนหนึ่งครับแต่จริงๆแล้วท่านวินิจฉัยละเอียดมากๆเลยครับ ทั้งเรื่องของเหตุการณ์ในการพูดคุยการผ่านแอปพลิเคชันไลน์ GPS รูปถ่ายการลบภาพอะไรต่างๆเนี่ยละเอียดมากครับละเอียดมากผมเชื่อว่าปิดในทุกประเด็นที่มีคนตั้งคำถาม,ถามครับโดยเฉพาะลูกอัจฉริยะนะคะที่ล่าสุดออกมาบอกว่าศาลยกฟ้องอยู่แล้วอ,อยู่แล้วเพราะว่าน่าจะ,เ,าะาเป็นเ,เ,เออใช่เพราะว่าเหมือนกับสำนวนนี้มันเทสอะไรอย่างเงี้ยค่ะลุงลุลุง,ลง,ลงมาศาลก่อนเนาะ ที่บอกเอาอะไรมาเปิดที่ศาลเนี่ยไม่เคยเจอเลยลุงลองมาแล้วทีเนี้ยลุงก็มาดูรายละเอียดว่าสาเหตุเหตุผลที่ศาลยกฟ้องอ่ะเพราะอะไรอย่าเพิ่งนําเสนอทําให้ประชาชนหลงเชื่อไปในในทางที่ผิดค่ะนะคะเอาเอาแกงกวนมาด้วยก็ได้ค่ะคุณหมอคุณหมอค่ะนายเอกราชอะค่ะด้วยก็ดีค่ะนะคะสังเกตอยากรู้เหมือนกันว่า GPS ที่ไปร่ําเรียนมาเนี่ยสำนักไหนกันแน่สรุปนะคะแต่เดี๋ยวถ้าคำพิพากษาออกมาอย่างละเอียดเนี่ยนะครับ ถ้าเปิดออกมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคำถามที่สังคมตั้งข้อสงสัยหรือแม้กระทั่งมีการตั้งข้องสงสัยจากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนี่ยค่ะคนเยอะเลยค่ะจะตอบจะตอบข้อสงสัยได้ทั้งหมดนะครับท่านวินิจฉัยละเอียดจริงๆนะครับโอเคนะครับค่ะขอบคุณค่ะในกรณีของเบสไอครับอันนี้เราจะมีการดำเนินการยังไงต้องขออีกาีท่าน